สิบ อย่าดูถูกกันถ้าอยากให้ชีวิตของเรามีความสุขนะคะ ข้อหนึ่ง อย่าดูถูกความรวยจน เพราะว่ามันเอามาวัดว่าใครดีหรือไม่ดีไม่ได้นะคะ ข้อสอง อย่าดูถูกชาติพันธุ์ เพราะคนเราอะเลือกเกิดไม่ได้ แต่การเติบโตมาเป็นคนดีของสังคมต่างหากค่ะ ที่สำคัญกว่า ข้อสามนะคะ อย่าดูถูกสถาบันการศึกษา เพราะสถาบันการศึกษาสอนให้ทุกคนมีอนาคตเหมือนกัน แต่การที่ใครนะคะจะเลือกเดินไปทางไหนนั้น มันขึ้นอยู่แต่ละคนที่จะเลือกทางเดินนั่นเองนะคะ ข้อสี่ อย่าดูถูกชาติกำเนิด เพราะชาติกำเนิดเป็นแค่จุดเริ่มต้นค่ะทุกคน แต่การหล่อหลอมสู่จุดเป้าหมายหรือสู่จุดหมายปลายทาง ว่าใครจะดีกว่าใครอ่ะ อันนั้นสำคัญค่ะ ข้อห้านะคะ อย่าดูถูกเพศสภาพ เพราะไม่ว่าจะเป็นเพศไหนนะคะ ก็สำคัญไปหมด ขอแค่เราเป็นคนดี คนเก่ง มีอนาคต ทำประโยชน์เพื่อสังคม เพศไหนก็ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วค่ะ ข้อหกค่ะ อย่าดูถูกสีผิว เพราะสีผิวอ่ะเป็นแค่เปลือกนอกนะคะ ที่บอกว่าเผ่าพันธุ์เรามาจากไหน แต่จิตใจอันดีงามข้างในต่างหากนะคะ ที่บ่งบอกถึงคุณค่าของความเป็นคนนั้นนะคะ ข้อเจ็ด อย่าดูถูกบุพการี เพราะแม่ใครใครก็รัก ไม่ว่าแม่ของเราอ่ะจะสวยจะดีจะเก่ง หรือจะแตกต่างยังไงนะคะ ทุกคน ยังไงก็เป็นแม่ของคนคนนั้น ดังนั้นเราจะดูถูกกันไม่ได้ค่ะ ข้อแปดค่ะ อย่าดูถูกเงินน้อยเงินมาก เพราะในยามคับขันนะคะ แค่เงินบาทเดียวอ่ะ ก็ทำให้เรารอดได้นะคะ ข้อเก้า อย่าดูถูกความรู้ เพราะความรู้มากน้อยอ่ะก็เป็นประโยชน์นะคะ มันสามารถนำมาใช้ในสถานการณ์นั้นๆได้ ข้อสิบ ข้อสุดท้ายเลยนะคะ อย่าดูถูกข้าวปลาอาหาร เพราะว่าอาหารแต่ละจานหรือข้าวแต่ละคำอ่ะก็สามารถที่จะต่อลมหายใจนั้นได้ ไม่ว่าอาหารนั้นจะดีจะแพงจะถูกจะหรูหรานะคะ จะดูบ้านๆดูธรรมดา มันก็เป็นแค่เพียงทำให้เราอิ่มท้องเท่านั้นนะคะทุกคน ทำให้เราเหมือนอยู่รอดไปวันๆเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ชอบใครชอบมัน อย่าเอาความชอบต่างกันมาวัดหรือว่ามาดูถูกกันนะคะ สู้ๆนะคะทุกคน ถ้าทุกคนปฏิบัติได้สิบข้อนี้นะคะ รับรองชีวิตของเราจะมีความสุขมากๆเลยค่ะ สู้ๆค่ะ พักผ่อนเป็นกำลังใจให้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ